อบไว้ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ประมาณนี้แหละ อบแบบคือบ่ให้อากาศเข้าได้มาเลยเอ่อบ่ให้อากาศเข้าเลยครับ การอบนี่คือไม่ให้อากาศเข้ามาในโรงเรือนได้นะครับ โดยการรดน้ำครับรดน้ำทุกเช้านะครับ การรดประมาณแปดโมงครับ ก็เอาสายยางสีดรดพี่น้องก็รดน้ำง่ายๆ อันนี้ครับกับประมาณนี้ครับสำหรับ ในการเฮ็ดครับคือ อบไว้ครับ สามถึงห้า วันนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับหรือว่าขาเห็ดยาวเกินเท่ากับพ่อนะครับ อันนี้ครับแบบนี้ก็คือโอเคครับโอ้งามครับมองนี่นี่ครับออกเป็นพวงเลย อันนี้ครับฟังนี่งามอยู่ครับนี่ อันนี้ครับประมาณนี้แหละครับสำหรับ ในการเฮ็ดพี่น้อง อันนี้คือขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกคืออบให้เกิด อ่าเป็นสปอร์ครับแล้วก็เกิดเป็นขาเห็ดแบบนี้ครับนี่คือขั้นตอนแรกครับ อันนี้ครับในการอบกันเองครับคือเอาดินเอาดินทับชายผ้าไว้ครับ คือไม่ให้อากาศออกเลยนะครับ อ่าหลังคาก็จะประกอบไปด้วยอ่านี่ครับ อ่าชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง อันนี้ครับหลังคาก็จะประกอบไปด้วยนะครับเป็น อ่าหลังคา ยู วี นะครับ นี่ครับหลังคา ยู วี นะครับ อ่าแล้วก็จะทับด้วยนะครับสแลน แล้วก็ใส่ฟางอีกเทื่อนึงครับนี่ครับ อ่าหลังคาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ในการออกแบบโรงเรือนนะครับคืออ่าต้องตัดไม้ครับนี่ครับ ตัดไม้ให้เสมอตัดไม้ให้เสมอโรงเรือนครับแล้วก็ เอาผ้านี่ครับให้เลื่อยมาแบบนี้ครับคือบ่ให้มีลมออกนะครับนี่ครับผมเอาเทปติดไว้เบิด เพื่อ เวลาเขาอบก็จะได้บ่มีอากาศได้เข้าไปนะครับ ตรงไหนขาดก็ ใส่วิธีเอาเทปใสมาแปะเอาครับ ครับทั้งนี้ก็คือกันเด้อพี่น้องอันนี้ ตกลงครับฝนตก อันนี้ครับข้างหลังก็คือกันครับ คือปิดเบิดเลย ข้างบนครับเนี่ย ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ครับ กับเวลา เวลาสั่งตัวนี้ก็เอาเงาๆก็ได้ครับพี่น้องเงาๆลงมาเลยของบ่าวโชคนี่คือสั่นโพดนะครับเลยต้อง ใส่วิธีติดเทปครับ ปกติแล้วก็ ปล่อยมาเงาก็ยิ่งดีครับนี่ครับเงาลงมาหอดนี่เลยก็ดี เฮาจังจะบ่ต้องได้มาติดเทปแบบบ่าวโชคนะครับ คือปล่อยให้ยาวนิดนึง ด้านหน้าด้านหลังครับคือปล่อยให้ยาวเลยพี่น้องสำหรับผ้าขาวๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ผ้า ยู วี แล้วก็สแลนนะครับคือว่าเอาให้ยาวๆเลยพี่น้อง ก็เอาให้ยาวๆเลยครับ อันนี้ครับในการอบกับประมาณนี้แหละครับ การอบการอบการแล้วแต่อากาศครับผม บางครั้งก็อบสองมือก็ออกมาเต็มเลยครับเห็ดก็จะมีออกมาให้ได้เก็บเรื่อยๆครับเจ็ดเดือนแปดเดือนครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับเฮ็ดเป็นอาชีพครับหมู่บ้านที่บ่าวโชคสั่งก้อนเสื้อมาเนาะ อ่าเพิ่นก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน อ่าบางคนเฮ็ดได้ถึงเก้าเดือนสิบเดือนนะครับปีหนึงก็มีครับก็คือเก็บได้เรื่อยๆครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้บ่าวบ่าวโชคอะ อ่ายังนำทุนอยู่นะครับคือ อ่าเบิดนี่ลงทุนไป ห้าหมื่นครับ อ่าเฉพาะก้อนกับสี่พันก้อน อ่าแล้วก็มีนี่ครับในการเฮ็ดโรงเรือนกับหมื่นหนึ่งครับก็เลยกลายเป็นห้าหมื่นบาทนะครับสำหรับอ่าต้นทุน ตอนนี้ก็ขายได้ประมาณหมื่นแปดครับ ก็เหลืออีกหลายครับเพิ่งได้ประมาณ อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับทุนขึ้น ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บขายไปเรื่อยๆครับเป็นการเรียนรู้ไปนำถ้าเฮ็ดได้เฮ็ดดีเฮาก็เฮ็ดต่อครับถ้าเฮ็ดแล้ว เฮาก็มาคิดเบิ่งครับว่าถ้าบ่ บ่คุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับเฮาก็ อาจจะ หยุดไว้ส่ำนี้นะครับเนื่องจากว่า ในการเฮ็ดเห็ดก็ลงทุนหลายครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ผลิตก้อนเองนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดที่ผลิตก้อนเองได้นะครับบ่าวโชคว่าแนะนำมาเพาะเห็ดนี่ก็ดีครับผม ปกติแล้วนี่ก็ถ้าเพาะเองนี่ก็ใกล้จะได้ทุนแล้วครับเนี่ยทุนอยู่จะอยู่ประมาณ สี่พันก้อนก็จะอยู่ประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาซื้อก้อนมากอ่ะมันก็จะครึ่งต่อครึ่งเนาะครับเนาะสำหรับต้นทุน ก็ต้อง สู้กันต่อไปครับก็เบิ่งว่าบ่าวโชคก็จะได้กำไรส่ำไรนะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าที่สามแล้วครับพี่น้องก็สำหรับ การเฮ็ดเห็ดนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับก็มาพอกันอีกเทื่อนึงครับผม ก็สำหรับก็สำหรับในมื้อนี้ก็หลังจากที่บ่าวโชคได้อบไว้แล้วเนาะครับเนาะ ก็อบไว้สามมื้อสี่มื้อห้ามื้อก็ตามแต่นะครับคือ เฮาเบิ่งเห็ดเอาครับว่าเห็ดอ่ามันมีขามีขาเห็ดออกมาหรือยังนะครับ ของบ่าวโชคนี่ก็จะอบไปสี่มื้อครับผมก็ อ่าพอมาตอนเช้าบ่าวโชคกันนี่ครับเปิดอากาศ เปิดหลังคาครับ เปิดช่วงข้างบนออกครับแล้วก็เปิดข้างล่างไว้ครับ ข้างหน้าข้างหลังครับแล้วก็ด้านล่างก็เปิดจักน้อยๆครับหัวเขา ด้านข้างก็ยั่งไว้ก่อนนะครับเมื่อเช้าบ่าวโชคมาเปิดช่วง หกนาฬิกานะครับ หกเจ็ดนาฬิกานะครับประมาณนั้นแหละบัดที่นี่บ่าวโชคก็ จะมาเปิดด้านข้างมองนี้ครับเนี่ย อันนี้ครับคือ ก็ เปิดอากาศเพื่อ เพื่อจะให้เห็ดนี่เป็นดอกครับผม ขาเห็ดได้รับอากาศเพื่อก็จะกลายเป็นดอกครับผมบัดนี้ นะครับดินก็ ดินต้องถมไว้ดีๆครับบ่ซั่นก็เร็วล่ม ล่มจะตีครับผม ครับก็เอาขึ้นไว้ระดับหัวเข่าครับ อ่าฝั่งนี้คือกันครับ ครับการเฮ็ดโรงเรียนก็ อ่าจะมี อ่าชั้นแรกนะครับจะเป็น ยู วี ครับผมนี่ครับ เป็นพลาสติก ยู วี แล้วก็จะมีสแลนสแลนเบอร์เจ็ดสิบแปดสิบก็ได้ครับอ่าความหนาเนาะครับเนาะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นฟางครับเนี่ยครับ วันนี้ก็เปิดอากาศครับ เฮ็ดได้รับอากาศก็ อ่าจะกลายเป็นดอกครับบัดนี้ก็จะเริ่มเป็นดอกแล้วครับบัดนี้ เอาใส่ละตะปูบาวโซก ตะปูบาวโซกหายครับหายกันเน็บใส่ เดี๋ยวตรงมาตอกไหมครับ เดี๋ยวเอามัดใส่ดีก่อน ครับตะปูรุดครับ โอเค ครับก็เปิด เปิดน้อยๆก่อนครับอันดับแรก เปิดค่อยๆเพื่อนปรับสภาพครับปรับสภาพอากาศ ฟังนี่ก็เฮ็ดคือกันครับ ทางมาใกล้ๆ ครับการให้น้ำช่วงนี้ก็ให้ตอนเช้าครับผม ก็ให้แปดนาฬิกา แปดนาฬิกาแล้วก็บ่ายโมงก็ได้ครับบ่ายโมงบ่ายสอง ให้น้ำครับเช้านะครับแล้วก็ตอนบ่ายครับบ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็ตอนแลงพี่น้อง ตอนแลงจะหกโมงก็ได้ครับ ครับนี่ครับคือการเปิดอากาศครับ หลังจากที่เราอบไป สองมือสามมือสี่มือก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ความชื้นของ แต่ละคนนะครับว่าพื้นที่ที่เขาเฮ็ดนั่นเป็นอย่างไรนะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับการฝนตกบ่ แดดดีบ่หยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ แต่ของบ่าวโชคกับช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกสู้มือครับ บ่าวโชคเลยเบิ่ง เบิ่งอาการของเห็ดแล้วก็ คืออันนี้ไว้หามือครับ อ่าสี่มือ มือนี้มือที่หาเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่าครับผมกะเสาเขียวนะครับกะเป็นมือกล้องให้เมื่อกี้ อ่านี่ครับมองนี่นี่คือว่าโอเคเลยนะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง จากขาเห็ดนี่ครับเริ่มแล้วครับเนี่ยดำๆอ่า อ่าได้รับอากาศปุ๊บ กะดอกกะจะมาครับ กะขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเบิ้งนะครับอ่าว่าบ่าวโชคจะ อ่าฉีดหยังนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆก็คือให้น้ำเช้าบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนะครับแดดบ่าวโชคก็จะนี่ครับ อ่าจะเอาพาขึ้นอีกพี่น้องคือเอาพาขึ้นสูงๆแต่ว่าเขาก็อ่านี่ครับต้องบังบังแดดให้เพิ่นจังหน่อย บังแดดให้ลงเลื่อนบ่ฮ้อนเกินไปครับบ่สั้นก็ อ่าดอกเห็ดก็จะยุบจะแห้งนะครับ อันนี้ครับบ่าวโชคอะนี่ครับเห็ดแบบนี้ละ เฮ็ดเห็ดกันหลายขั้นตอนครับกว่าจะเลี้ยว อันนี้ก็ ยืมต้นกล้วยข้าวหนึ่งครับ ครับพี่น้อง ครับครับมัด ครับก็เดี๋ยวจะเอา เอาผ้าขึ้นสูงๆครับบ่สั้นอากาศร้อนก็อ่าย่านข้างในร้อนเกินครับเดี๋ยวดอกเห็ดจะยุบครับ หลายขั้นตอนครับพี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดก็ได้กว่าจะได้ครับ กว่าจะได้ดอกเห็ดเลยครับนี่แหละครับคือพี่น้องเห็นนี่แหละ มีความเสี่ยงอีกต่างหากครับในการเฮ็ดก็ได้ เราก็ต้องมาลุ้นกันมาเบิ่งมา อากาศครับ สภาพอากาศเป็นจังได หลายอย่างครับ โอเคครับน่าจะ ฟังนี่พร้อมครับ ครับที่ฟังนี่บ่เฮ็ดตัวบังแดดก็คืออ่านี่ครับเท่ากับเบิ่งเงาครับ เบิ่งเงาแดดครับคือฟังนี่อ่า ตะเวนจะมาจังซี่ครับ ครับบ่ต้องบังครับบ่ต้องใส่สะเลียนครับ เอาขึ้นอีกจักหน่อย ครับก็ บ่ง่ายครับ การเฮ็ดเฮ็ดนี่ก็บ่หมูครับไม่หมูไม่ง่าย อยากจะโทษครับพี่น้องนะ ครับกว่าจะเป็นเฮ็ดให้เฮาได้กินได้ขายนี่บ่ธรรมดาครับ เฮ็ดหลายอย่าง ได้เวลาฉีดฮอร์โมนแล้วครับพี่น้อง ครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันไหมครับก็จะพาพี่พี่น้องนะครับมาเบิ่ง ว่าดอกเห็ดจะเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็คือนมมะลิครับผมก็ใส่ ครึ่งกระป๋องครับหรือว่า หนึ่งกระป๋องใช้ได้สามครั้งนะครับต่อน้ำหนึ่ง ต่อน้ำหนึ่งถังนะครับกับประมาณสิบห้าลิตรสิบหกลิตรนะครับ อันนี้ครับ ครับ หนึ่งกระป๋องใช้ได้สามเทื่อครับพี่น้อง ครับเติมลงเลยครับ นมมะลิครับผม จากการที่คุณครูเพิ่นสอนนะครับเพิ่นก็บอกว่า จะเฮ็ดให้ เฮ็ดนี่ดอกใหญ่ครับผมดอกใหญ่แล้วก็อ่อนครับ เฮ็ดให้เฮ็ดนี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกอวบนะประมาณนั้นแหละครับ นมมะลิ กับเป็นสูตรที่เพิ่นคิดค้นเองนะครับ ครับบ่าวโชคก็เฮ็ดตามเพิ่นนะครับ ช่วยบำรุงให้ ดอกใหญ่ครับผมดอกใหญ่ดอกอวบ ได้น้ำหนักประมาณนั้นแหละครับ อันนี้ครับพี่น้องตอนนี้ก็ดอกใหญ่แล้วครับ ครับประมาณ อันนี้ครับ ประมาณสามนิ้วอันนี้ก็สองนิ้วนี่ครับ ก็จะบำรุงดอกนะครับ ให้ดอกมีน้ำหนัก แล้วก็ดอกใหญ่ครับอวบ โดยการฉีดนมมะลิครับผม ก็ได้เวลาฉีดแล้วครับ หลังจากที่ให้น้ำ ให้น้ำก้อนหนานี้ครับครึ่งชั่วโมง ตอนนี้บ่าวโชคอาจจะฉีด นมมะลิครับ ครับก็ออกหลายอยู่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ใช้ได้ ครับผมกาเดี๋ยวยางไปเบิ้งทั้งพุ่นครับเป็นอย่างไร เดี๋ยวพายางไปเบิ้งทั้งพุ่น ดูสิว่าเป็นอย่างไร ฟังนี่กัน ว้าย โอ้ฟังนี่ บ่แพ้กันครับโอ้โหคักทางนี้ อันนี้ครับ ดกๆเลย นี่ครับขึ้นเต็มเลยพี่น้อง หน้าที่สามยังขึ้นหลายขนาดนี้ครับผมก็ถือว่าพอใจครับผม ก็ดีมากๆเลยครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่ อันนี้ครับพี่น้อง
พอดีเลยพี่โชค
ฮะ
พอดีเลย
สามขีดได้เลย
งาน
อืม อันนี้ครับก็มาเบิ่งเห็ดอ่าช่วงเช้านะครับพี่น้อง กับบ่ท่านได้พ่อเก็บอยู่ครับพ่อเก็บอยู่ตอน อ่าตอนเที่ยงนะครับเก็บได้เบิดมือแล้วครับพี่น้อง อ่าเช้าเช้านี้มากอะช่วงประมาณสามโมงสี่โมงเช้านะครับแล้วก็ไล่เก็บไปหอดแรงนะครับ ก็จะพอดีนะครับพี่น้อง ครับโอเคครับก็ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคลิปนี้ก็ อ่าตั้งแต่อบนะครับแล้วก็ อ่าเบิ่งการดูแลต่างๆนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกอ่าก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ ก็ไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม